กับนางเอกผู้นำทีมงานน้องน้ำเพชรเหล็กราบนี่ครับ ออกมาไม่ได้พูดได้ร้องร้องไห้อย่างเดียวเลยครับนี่ นี่ครับนางเอกน้องนุ่นนะครับ
เจ้าพี่พระดอน ทำไมเจ้าพี่ต้องมาโดนจากหม่อมฉันไปด้วย เจ้าพี่จะรู้หรือเปล่า
มาแล้วครับ
ว่านันทยาทุกข์ทรมานมากแค่ไหน หม่อมฉันต้องยอมแต่งงานกับเจ้าพี่กฤษดา
ผู้หญิงสมัยนี้ก็แปลกเนาะ
เป็นคำสั่งของเสด็จพ่อ
พอพี่ตายปุ๊บ ก็จับเอาน้องทำผัวปั๊บ หน้าด้าน
ถวายบังคมด้วยเบค่ะพี่นางซิโรชินี พี่นางจะพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูก เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันไม่ใช่ความต้องการของนันทยา แต่เป็นคำสั่งของเสด็จพ่อ ยกนันทยาให้เป็นคู่แต่งงานกับเจ้าพี่กฤษดา หม่อมฉันขัดคำสั่งไม่ได้นี่เบค่ะ
ขัดไม่ได้เหรอแม่นันทยา เธอกล้าดียังไงถึงมาบอกว่าเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อ ฉันบอกว่าที่ฉันมาในวันนี้ ฉันต้องการ จะขอเจ้าพี่กฤษดาคืน
ตั้งแต่สิ้นบุญเสด็จพ่อเสด็จแม่ ก็เพียงพระองค์ท่านทรงบดินทร์ ที่เลี้ยงดูหม่อมฉันนันทยา พระองค์สั่งให้ทำสิ่งใด หม่อมฉันก็ต้องทำสิ่งนั้น ถ้าหากว่าพระพี่นางต้องการเช่นนั้น พี่นางเอง ก็ต้องทูลขอกับเสด็จพ่อเองนะเพคะ
ทูลขอกับเสด็จพ่อเหรอ
พี่นาง มันจะมากไปแล้วนะเพคะ
ไม่มากเลย
พูดดีๆไม่รู้เรื่องได้ไง
ไอ้เรื่องมีผัวทำตัวขยันจริงนะแม่นันทยา
หยาบคาย
กิเลสมึงฉีกมึงทำชินชาแม่มึงทำหน้าตาสดชื่น เมื่อก่อนเคยรักกับพระดลเมื่อก่อนเดือดร้อนขัดข้องไม่ได้พี่เฮ้ยมึงมาเอาน้องแม่มันเป็นของคนอื่นเขาเป็นคู่คิดคู่ค้า
พี่นาง จะหยาบคายมากเกินไปแล้ว
เป็นผัวของข้าทุกคืน
พี่นางซิโรชินี ถ้าพูดดีๆไม่เรื่องเอาฉันไม่อยากคุยด้วย
พูดดีๆไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
ความจริงก็รู้พอลืมหูลืมตา ตอนนี้จะได้ กับกฤษดาเพราะพระบิดาหยิบ
กฤษยา
ยื่นเป็นเมียตบ เมียแต่ง อยู่ในตำแหน่ง ราณี มันเป็นตำแหน่ง ที่ ดี
นันทยา
ดีกว่าสตรี คนอื่นต้องทนแล้วหน่อย คอยจนแย่ ทุกอย่างยอมแพ้ ตัวยืน
ยอมแพ้เหรอ
เอาเน่ครับ
ช่วยด้วย
เอาแล้วเกิดการทะเลาะตบตีเข้า
ปล่อยนะ ปล่อยผมฉัน ช่วยด้วย
ราชบุตรกฤษดามาเห็นแล้วครับ
ช่วยด้วย
เห็นสิโรชินีทำแบบนี้ไม่ถูกต้องเอาแล้วครับ
สิโรชินี
นี่ เขาเรียกตบของเก่าโชว์ของใหม่ครับ
ไอ้เจ้าพี่เจ้าพี่มาตบผมฉันได้ยังไงล่ะคนจะผิดคืออีนัทยาแล้วมาตบผมฉันได้ไงผมฉันไม่ได้ผิดนะเจ้าพี่ฟังผมฉันก่อนสิ
เฮ้ยหยุด อยู่เฉยๆ นัทยา มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เจ้าพี่เบคะ เรื่องครั้งนี้นี่เป็นเรื่องภายในครอบครัว หม่อมฉันนันทยา ไม่อยากให้คนอื่นมายุ่งเกี่ยวด้วย แต่หม่อมฉันขอบอกเสด็จพี่เอาไว้ ว่าเหตุการณ์แบบนี้ ขอให้เกิดขึ้นครั้งนี้เพียงครั้งเดียว เพราะถ้ามีครั้งต่อไป หม่อมฉันนันทยาไม่ยอมเด็ดขาด
นัทยา
ทูลาเบคะ
เดี๋ยว
อีนาตยามึงไม่ยอมเด็ดขาดเหรอทำไมฮะมึงคิดว่ามีแบ็คการแล้วมึงเก่งเหรอฮะแน่จริงมึงตัวต่อตัวเลยสิอ้าวออกมาเลยไม่กลัวหรอกไอ้คนอย่างซีโอจีนีไม่เคยกลัวใครเว้ยมาเลยตบกันเลยตบ
สิโรชินี ฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหม ถ้าไม่จำเป็นอย่ามาเหยียบตำหนักนี้ แล้วเธอมาทำไม
เจ้าพี่ นี่ เจ้าพี่ถามหม่อมฉันมาได้ ว่าหม่อมฉันมาที่นี่ทำไม ทำไมล่ะ ไปก่อน หม่อมฉันสิโรชินี จะเข้าออก ไม่เห็นมีใครหน้าไหนมาว่าสิโรชินีได้ แต่นี่อะไรล่ะเพคะ ที่หม่อมฉันมาในวันนี้ หม่อมฉันต้องการมาทวงสิทธิ์ ความเป็นเมีย และความเป็นแม่ของเด็กที่อยู่ในท้องเนี่ยเพคะ
ทวงสิทธิ์ความเป็นเมียอย่างนั้นเหรอ สิโรชินี มันจะมากเกินไปแล้ว เธอมาที่นี่สร้างความวุ่นวายไม่เว้นแต่ละวัน
พี่
ทวงสิทธิ์ความเป็นเมีย ฉันจะบอกให้นะ ฉันทำทุกอย่างลงไป ทุกวันนี้ก็เพื่อเธอเพื่อลูกในท้อง ถ้ามันคลอดออกมาภายหน้า จะได้เป็นองค์พระมหากษัตริย์เธอเคยรู้อะไรบ้างหรือเปล่า
ไม่ใช่
จริง
ฉันไม่เชื่อ
ฉันฆ่าเสด็จพี่พระนอนตาย
เอาครับสิโรชินีเห็นทรงบุญดินเลยครับ
เธอยังบอกไม่จริงอีกเหรอ สิโรชินี
ผู้ชายก่อนไปค่ะผู้ชาย
จะไปไหนกลับมาก่อน
อยู่ไม่ได้ครับ
สิโร พระบิดาเดี๋ยว
กฤษณะ
ฟังก่อน
พระบิดาแอบฟังรู้เรื่องเมื่ องหลัง ทั้งหมด ว่ากฤษณา อรส มึงทรยศ ร้อนเล่ง ไม่นึกเลยว่าสายเลือดมึงจะ มาเชือดกันเอง
พระบิดา
รู้ความจริงแล้วครับ
ไอ้กฤษณา ไอ้ลูกชั่ว ทำได้ยังไง
เมื่อพระบิดารู้เรื่องจะโกรธเคืองก็ช่าง ลูกอยากเป็นใหญ่ อย่างใครเขาบ้างจึงต้องหาทางมาแบ่ง ก็เพราะความโลภมันขึ้นสมอง จึงทำให้น้องฆ่าพี่เมื่อพระบิดา ไม่ดี
ผมบ้างเลย
ตัวลูกนี้ ก็จะเด้ง จะปฏิวัติ กันเสียใหม่ แล้วคือ เป็นใหญ่เสียเอง
กฤษดา นี่ลูก คือลูกที่พ่อรัก คือลูกที่พ่อห่วงมากที่สุด แต่คนอย่างมึง กลับหารู้ตัวไม่ ว่าคนอย่างมึงไอ้หมาจะเกิดแต่กลับทิ้งหมาก่อน
พระบิดา มันจะมากเกินไปแล้วนะ รักอย่างนั้นเหรอ หัวอย่างนั้นเหรอ คำพูดเหล่านี้ พระบิดาต้องพูดไอ้พระดอนนู่น ตั้งแต่สิ้นบุญราชมารดา พระบิดาไม่เคยเห็นข้ากฤษดาเป็นลูกเลย ข้าทำทุกอย่างลงไปเขาก็อยากได้บ้างนี่
เจ้าอยากได้ พ่อให้เจ้าได้ แต่มึงต้องจับดาบเล่มนี้ขึ้นมา แล้วมาฆ่ากูให้ตายเสีย
พระบิดา
ถึงมึงจะได้ไปกฤษดา
กระหม่อมฉันไม่สู้พระบิดาหรอก
บอกให้มึงจับดาบมา
กระหม่อมฉันไม่สู้พระบิดาหรอก
ส่วนทางด้านราชครู
พระบิดาฟังก่อน
ไม่สู้ไอ้กฤษดา
ไม่อยากจะข้องเกี่ยวครับเป็นเรื่องระหว่างพ่อกับลูก แต่ก็อดตามไปดูไม่ได้ครับเป็นบุคคล